สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักครับ ผมได้รับรายงานข่าว ซึ่งเป็นข้อมูลไม่ลับนะครับ จากคนที่มีบทบาทอยู่ในทางฝั่งของศักดินาเมืองไทยนะครับ ก็ฝั่งเอาเป็นว่าฝั่ง Old Elites คนที่มีเส้นมีสายอยู่ในแวดวงที่เขาเชื่อมโยงกัน แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการล้มรัฐบาลนะครับที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็ร่วมหนุนหลังอยู่กับขบวนการที่แปลงรูปแปลงร่างออกมาแล้วเป็นกระบวนการที่จะจัดตั้งรัฐบาลคนดีนะครับ รัฐบาลคนกลางเพื่อยึดอำนาจรัฐสภาอย่างสมบูรณ์ วันนี้นะครับ ชัดเจนแบบไม่ต้องสงสัยอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลย ผมจะอ่านข้อความแล้วให้พี่น้องเดาว่าข้อความนี้เขียนโดยใครนะครับ ยังไม่บอกตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นหน่วยข่าวเราซึ่งนะได้ไปแทรกซึมอยู่ตามที่ต่างๆ แล้วก็นะครับไปเก็บข้อมูลมานะครับ เขาเขียนอย่างนี้นะ เขียนเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมา นี่ถ้าจะบอกไปแล้วก็คือจุดจบ จุดจบของประชาธิปไตยจอมปลอม พอพ้นจากตรงนี้ปุ๊บถ้าเป็นไปตามนี้ปุ๊บเนี่ย ก็แปลว่าเข้าสู่โหมดเผด็จการสมบูรณ์นะครับศักดินาราชาธิปไตยโดยสมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องมีคำว่าประชาธิปไตยนำมาให้ให้หลอกหลอกลวงกันนะ เพื่อให้คนงงตรงๆเลยนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับ ใครเขียนพี่น้องลองคิดนะครับ วันที่สองมีนาคมนี้ประธานวุฒิสภากำหนดวาระแล้วหมดวาระแล้วนะครับ และไม่มีการรักษาการเหมือนฝ่ายบริหาร เพราะยังมีรองประธานวุฒิสภาอยู่ในตำแหน่งนะถ้ารองขึ้นมาเนี่ยนะจำหนักจะไปด้านไหนนะนี่อาทิตย์อุไรรัตน์นี่ตัวดีเลยนะครับ เป็นคนที่ขึ้นทูลเกล้านะครับ จากตอนแรกว่าจะให้สมบูรณ์ระหงขึ้นใช่ไหมครับเอาไปให้อีกคนหนึ่งนะครับ วันที่สี่มีนาคมเป็นวันครบรอบกำหนดที่ต้องเปิดสภาให้ได้ หลังจากเลือกตั้งทั่วไปสี่สิงหาสี่มีนานะครับ ต้องเปิดสภาให้ได้ไม่งั้นจะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันใช่ไหมครับ วันที่สี่เมษาเป็นวันครบกำหนดที่ต้องเลือกนายกรัฐมนตรีให้ได้ ยังไงก็ต้องมีนายกนะครับเมื่อเปิดสภาไม่ได้ ก็ไม่อาจเลือกนายกรัฐมนตรีได้ และหมดเวลารักษาการของนายกรัฐมนตรี ดังนั้นจึงรู้อยู่แล้วว่าวันที่สี่มีนาคมเปิดสภาไม่ได้เท่าเท่าทีนะก็เลือกนายกไม่ได้ และการรักษาการนายกก็ต้องพ้นจากรักษาการนะอันนี้เขาย้ำอีกที จึงรู้อยู่แล้ววันที่สี่มีนาเปิดสภาไม่ได้ ก็คือเขาค่อนข้างจะยืนยันมั่นใจเพราะกกตเนี่ยนะครับจะเลื่อนไปเดือนเมษายนครับเลือกตั้งนะครับ ก็เลือกนายกไม่ได้ และรักษาการนายกก็ต้องพ้นจากรักษาการ ประเทศไทยจึงเกิดสูญญากาศตั้งแต่วันที่สี่มีนาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลักการประเทศไทยจะปล่อยให้เกิดสุญญากาศแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้นี่ ดังนั้นผู้มีอำนาจรัฐาธิปัตย์ต้องแก้ปัญหาของชาติ นะคนที่มีอำนาจอยู่มีใครบ้างนะ ผู้มีอำนาจรัฐาธิปัตย์จะเหลืออยู่สามฝ่ายก็คือรองประธานวุฒิสภา ฝ่ายความมั่นคง มวลมหาประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยผู้ได้แสดงประชามติจากการเลือกตั้งด้วยเสียงท่วมท้นว่าต้องการปฏิรูปประเทศไทย มวลมหาประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตยผู้ได้แสดงประชามติจากการเลือกตั้งเสียงท่วมท้นว่าต้องการปฏิรูปประเทศไทยมันมาเลือกตั้งตอนไหนวะเนี่ย นะครับ ก็คือจะให้คนที่มีอำนาจอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะเข้ามารักษาโอ้มายึดอำนาจเลยตอนนั้นนะอำนาจก็คืออยู่ในมือประชาชนอยู่ในมือรองประธานวุฒิสภาอยู่ฝ่ายความมั่นคง แล้วก็ลงท้ายนะ ด้วยพระบารมีและพระมหากรุณาธิคุณที่ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประเทศไทยเรามีทางออกแน่นอนวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่ไม่ใช่หมอดูดูจากหลักฐานหลักการรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์และนิติศาสตร์ พี่น้องเดาสิครับว่าไอ้เจ้าของความคิดเนี่ยข้อมูลตรงนี้เนี่ยคือใคร แหมไอ้แผนนี้เนี่ยมันคิดกันมานานแล้วไอ้ท่านไม่ต้องมาอวดภูมิหรอกนะครับไอ้เรื่องวันที่ยังหลายคนที่เขาท่านก็คงไปรู้จากคนอื่นมาอีกทีแหละวันนี้มาทำท่าเป็นผู้รู้หมอดูก็สูตรนี้คิดกันมานานแล้วไม่ใช่หรือครับประชาชนเขาก็รู้คุณจะมาอีรอบนี้ เรารู้ว่าคุณจะเข้าแผนนี้เป็นปีมาแล้วครับ นะครับ ต้องให้เกิดสูญญากาศแล้วก็ยึดสภาและไม่ให้มีการเลือกตั้งเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ เขาก็ขำๆนะพี่น้องเขาอยากให้เป็นอย่างนี้เอาละ นะแล้วคิดหรือว่ามันจะสมใจแบบนะจะต้องเป็นนายกมเจ็ดพระราชทาน หรืออาจจะมีนายกมเจ็ดพระราชทานมาแล้วคิดหรือว่าจะบริหารประเทศต่อได้ผมผมวันนี้นะตามความรู้สึกผมเนี่ย ยากก็ได้แต่ฝันหวานแล้วครับก็ฝันกันไปว่ากันไปทุกคนก็มีสิทธิ์จะคิดจะฝันจริงๆถ้ามองในแง่ว่าถ้าประเทศไทยเป็นเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยอย่างนี้มันก็จบสวยนะครับไปลงที่พระมหากษัตริย์ทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจหมด นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเป็นการกำจัดคนชั่วคนเลวออกไปจริงๆนะครับแล้วก็คนคนนั้นไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเช่นนะเป็นทหารมายึดอำนาจแล้วจะครองอำนาจแล้วประชาชนลุกฮือไล่ไปไล่ไปแล้วปุ๊บเนี่ยสภาพการมันเดือดร้อนร้อนร้ายมากก็จำเป็นต้องนะอาศัยให้คนกลางๆนะ ซึ่งต้องกลางจริงๆแม้แต่นี่เท่าที่ดูหรือมันชักจะไม่ใช่นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะเท่าที่ฟังภาษาเนี่ยข้อสามเนี่ยมวลมหาประชาชนเจ้าของอำนาจโอ้โหอธิปไตย มันมวลไหนวะเนี่ยนะผู้ใดแสดงประชามติจากการเลือกตั้งด้วยเสียงท่วมท้นมันเลือกตั้งตอนไหนวะเนี่ยว่าต้องการประเทศปฏิรูปประเทศไทย ผู้ได้แสดงประชามติจากการเลือกตั้งด้วยเสียงท่วมท้นมันท่วมท้นตรงไหน งงนะครับก็อาจจะแกอาจจะแก่ๆแล้วนะ หลงหลงลืมลืมแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับก็เป็นความฝันของ Old Elites ประเทศไทยจะให้เป็นอย่างนี้นะครับ ประชาชนยอมไหมล่ะ ผมเองก็ไม่ยอมครับรัฐบาลอย่างนี้ไม่เอา แล้วก็ถ้าต้องตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นผมสนับสนุนเต็มที่นะครับ ไม่เอาครับไอ้ระบบไอ้พวกนะอ้าปากเห็นได้ฟันคนคนนี้ชื่อ นี่กำลังโด่งขึ้นมาเลยเนี่ย ดรอาทิตย์อุไรรัตน์ครับเฉลยให้เลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับนั่นก็เป็นเรื่องสั้นๆเล่าให้พี่ฟังพี่น้องฟังขอบคุณนะครับ น้องสาวที่ส่งข้อมูลมาให้นะครับน้องสาวน่ารักเชียวนะครับ แล้วก็น่ารักด้วยไม่รู้จะมองว่านะก็หน้าตาดีก็แล้วกันนะใช้คำนี้เป็นคำกลางๆนะครับอ่าก็น่ารักก็ก็ดีแล้วนะครับ ก็ นะครับท่านวันนี้ก็มีพี่น้องที่ส่งข้อมูลข่าวสารมาอันไหนที่ผมคิดว่า นำเสนอแล้วเป็นประโยชน์กับพี่น้องก็จะนำเสนอนะครับเป็นคลิปสั้นๆซึ่งใช้เวลาไม่เยอะเลยนะครับแต่ทำให้พี่น้องได้เห็นว่าเจตนารมณ์แล้วก็ไทม์ไลน์ของฝั่งตรงกันข้ามเขาเป็นอย่างนี้นะครับก็พี่น้องเอาไปคิดต่อแล้วก็ตีโจทย์ว่าพี่น้องจะแก้เกมอย่างไรจะสู้กันอย่างไรนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกฝ่ายนะครับครับสวัสดีครับ